ตามที่เห็นเหมาะสม ตอนนี้เราจะ สนทนากัน ไม่ต้องบรรยาย แบบพูดคนเดียว จะมีการสนทนา เรื่องของธรรมะนั่นยังมีอีกมาก มากกว่าที่เรา รู้สึก เมื่อก่อนนี้มาก็เคยคิดว่ามันมีไม่มาก ยิ่งไป เกี่ยวข้องไปศึกษาไปก็มันยิ่งมาก ยิ่งมากออกไปอีก ก็เลย คิดว่าเราจะต้องเตรียม ให้มาก สำหรับศึกษา อย่าถือเป็นเรื่อง อติเรกเล็กๆเรื่อง ทำเล่นๆ จะต้องศึกษาธรรมะถึงขนาดที่จะแก้ปัญหา ของโลกได้ ในฐานะที่เราเป็นพลโลกเราแก้ปัญหาเพื่อโลกในฐานะที่เป็นคนของประเทศ แก้ปัญหาเพื่อคน เป็นคนของประเทศ เรายังจะเป็น ครูอาจารย์เป็นนักเรียนเป็นบุตรที่ดีของบิดามารดา เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นอะไรอีกหลายอย่าง ถ้าจะเป็นให้สำเร็จ จะเป็นให้ได้ดี ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าธรรมะทั้งนั้นแหละ อาจจะไม่เชื่อก็ได้ แต่ขอให้สังเกตดูต่อไปเถอะว่าจะต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนะ จะได้เป็นบุตรที่ดีของบิดามารดาเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศของโลก กระทั่งว่าเป็นมนุษย์ของมนุษย์เป็นมนุษย์ของมนุษยชาติ ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ขอให้ทุกๆคนมองกว้างๆอย่างนี้ ปัญหาอะไรเหลืออยู่ ก็จะได้ซักถามกัน ไม่ใช่ปัญหามันมีอยู่แต่เรื่องซ้ายเรื่องขวา เรื่องซ้ายฆ่าขวาขวาฆ่าซ้ายไม่ใช่ปัญหามีอยู่เท่านั้น นั่นเป็นปัญหาที่ มองด้วย สายตาแคบและมองด้วย จิตใจที่ไม่ปกติ ถ้าว่ามองถูกต้อง ตามเรื่องของธรรมะแล้วจะไม่มี เรื่องที่ขวาจะต้องฆ่าซ้ายซ้ายจะต้องฆ่าขวา ไม่มีซ้ายไม่มีขวามีแต่ความถูกต้อง ทั้งสำหรับฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาให้เราจึงเรียกว่าอยู่ตรงกลาง ธรรมะจะอยู่ตรงกลาง เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าธรรมะคือความสมดุล ถ้าไม่สมดุลแล้วก็ไม่ใช่ธรรมะ ซ้ายสุดก็ไม่สมดุลขวาสุดก็ไม่สมดุล พอสมดุลก็จะเกิดเป็นกลางแล้วก็จะเป็นธรรมะ ปัญหามันก็ไม่มีที่จะกระทบกระทั่งกัน เรื่องซ้ายเรื่องขวานั้นเป็นเรื่องของประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ไปดูดีแต่มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเกี่ยวกับประโยชน์เพราะประโยชน์มันขัดกันเท่านั้นเอง ที่เรื่องประโยชน์นี่ต่างคนต่างก็มีสิทธิที่จะแสวง ต่างคนก็ต่างมีสติปัญญาสามารถที่จะแสวง ถ้าไม่เอาธรรมะเป็นหลักมันก็ได้ฆ่ากัน แล้วฆ่ากันก็ไม่ใช่จะสิ้นสุดของปัญหาได้ เรามีธรรมะ สำหรับที่จะ ขจัดปัญหา โดยที่ไม่ต้องฆ่ากัน การเมืองก็เป็นเรื่องทำให้คนอยู่กันเป็นผาสุกโดยไม่ต้องใช้อาวุธ ถ้าต้องใช้อาวุธเป็นการเมืองบ้าการเมืองของภูตผีปีศาจ อาวุธมันก็ใช้ในเมื่อ มันไม่มีทางอื่นที่จะรักษาความเป็นธรรม นี่ก็ถูกแล้ว แต่อย่าไปหวังใช้ความเป็นธรรม ให้พูดกันรู้เรื่อง ปัญหาจะสิ้นสุดได้ ระหว่างนี้เขาก็ใช้อาวุธกันอยู่ เราก็อย่าไป เห็นด้วยในการใช้อาวุธ เตรียมสำหรับที่จะใช้ ธรรมะ ใช้อาวุธคือธรรมะ มีผลระยะยาวหวังผลระยะยาว ก็เป็นไปเพื่อสันติ นี่เป็นการพูด ทั่วๆไปสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ในโลก ที่ปัญหาส่วนตัวบุคคลก็ยังมีว่าเราจะ ทำอย่างไรจะคิดนึกอย่างไรจะตั้งจิตอย่างไร เราจึงจะมี ความอยู่เป็นผาสุกส่วนบุคคล เนี่ยมันแคบเข้ามาเป็นส่วนบุคคล ภายในบุคคลปัญหาภายในบุคคล ไม่ออกไปข้างนอกเป็นสังคม ถ้าออกไปบุคคลที่สองที่สามแม้ในครอบครัวนั่นก็เรียกว่าสังคมเหมือนกัน นั่นมันเสร็จไปแล้ว พูดกันไปแล้ว ที่ส่วนเราคนเดียวภายในบุคคลเนี่ยก็ยังมีปัญหา คือเราควบคุมจิตของเราไม่ได้ เพราะเราตั้งจิตไว้ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ได้รับประโยชน์เป็นความผาสุกส่วนบุคคล เมื่อควบคุมไม่ได้ปัญหาก็จะลามออกไปถึงภายนอกคือไปหาสังคม คือมีผู้ที่จะ ขัดคอหรือทะเลาะวิวาทกัน หรือว่า จะมีการต่อสู้กัน ถ้าแก้ไขปัญหาภายในได้แล้วก็ปัญหาภายนอกก็จะ หมดไปเอง เพราะเขารู้จักจัดรู้จักทำไม่ให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา เดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกหรือการศึกษาของไอ้ทั้งโลกความนิยมของทั้งโลกไม่มอง ในด้านในไม่มองในส่วนภายในของแต่ละคน มองแต่ประโยชน์ภายนอก ก็เพิ่มปัญหา เราจะอยู่อย่างไรในโลก ที่เต็มไปด้วยคนบ้า มากขึ้นทุกทีเนี่ยช่วยจำไว้ด้วย ปัญหาเราจะมีขึ้นมาว่าเราจะอยู่อย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยคนบ้า มากขึ้นทุกทีและในบางกรณีก็รวมทั้งตัวเราเองด้วยก็บ้าเหมือนกัน ในโลกนี้มันมีแต่สิ่งที่จะยั่วให้เรา คิดผิดพูดผิดทำผิดมากขึ้นทุกที อยากเข้าใจว่าการศึกษาที่เจริญแบบใหม่นี่ มันใจทำถูกด้วยหมดปัญหา เนี่ยขอฝากไว้ขอท้าทายให้ไปลองสังเกตดู ความก้าวหน้าในโลกนี่มันเป็นไปเพื่อสร้างปัญหา เพราะมองกันแต่ด้านวัตถุมองกันแต่ด้านประโยชน์ทางวัตถุทางเนื้อทางหนังก็สร้างปัญหา อุตส่าห์มาถึงสวนโมก ลำบากเหนื่อยเปลืองเวลา ควรจะได้อะไรไปให้มันคุ้มคุ้มกันก็ลองคิดดู ท่านอาตมานี่รู้สึกว่าไม่มีอะไรนอกจากเรื่องที่เป็นความมุ่งหมายของสวนโมก แต่แล้วคนเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจ เรื่องที่เรามีให้ เขาสนใจ เรื่องของเขาที่เราไม่มีให้ นั้นส่วนใหญ่ก็มักจะมาทัศนาจร ถ้ามาทัศนาจรแล้วไม่คุ้มแน่ไม่คุ้มเวลาไม่คุ้มอะไรแน่ มันต้องได้อะไรอย่างหนึ่งที่เป็นความมุ่งหมายของสถานที่นี้ที่จะให้ สิ่งนั้นก็คือ ลูกตา ดูภาพที่ผนังตึกด้านนอกนั่นมีการแจกลูกตา แล้วไม่กี่คนยอมรับ นอกนั้นก็วิ่งหนีไปเสียเป็นฝูงๆโดยที่หัวขาดคอขาดไม่มีลูกตา ลูกตาในที่นี้หมายถึงแสงสว่างคือความรู้ เกี่ยวกับว่าเราจะทำให้ชีวิตนี้มีประโยชน์ได้อย่างไร ขอให้ ได้สิ่งนี้ไปก็ไม่เสียทีที่มาที่นี่ แล้วทีนี้ปัญหาของใครมีอย่างไร ก็นึกดู ก็จะได้คำตอบที่มันคงจะเป็นลูกตาหรือเป็นแสงสว่างได้บ้างเป็นแน่นอน